และช่วงนี้พาท่านพบและสัมผัสกับ นางเอกจากจังหวัดอ่างทองครับพบและสัมผัสกับ พบกับนางเอก สุชาดา รูปบ้านแผนครับ นางเอกในสังกัดทีมงานของ นางเอกสำรวม นางเอกจากจังหวัดอยุธยา สมบทบาทเป็นวาสนาครับท่านผู้ชม และ ค่ำคืนนี้เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานของกุ๊กไก่เพชรบุรีครับ
สิบนิ้วพระนมก้มกราบวันทา หนูสุชาดา มารำร้อง กราบมวลญาติพี่น้อง มาส่งเสียงร้องกล่าวขาย รับบทแม่หญิง วาสนา คุณแม่ก็พา ตามใจ
วาสนาน้อง
พี่
เราเองเนี่ยเป็นลูกสาวคนร่ำคนรวยก็จริงอยู่วาสนาก็รู้ว่าคุณแม่เนี่ยไม่ชอบผู้ชายจนๆ
ก็นั่นน่ะสิพี่ แต่ว่าวาสนา ชอบกับพี่บุญนำ
แต่ไม่เป็นไรหรอกบุญนำเขาเป็นคนดีถึงแม้ว่าบุญนำจะเป็นคนจนแต่บุญนำก็เป็นคนดีสามารถหาเงินหาทองมาเลี้ยงดูเราได้นะวาสนา
ก็นั่นน่ะสิพี่วันนี้คุณแม่ไม่อยู่ดูสิเนี่ยวาสนานัดกับพี่บุญนำเอาไว้ป่านนี้พี่บุญนำยังไม่มาเลย
เอาวันนี้นัดกับพี่บุญนำเอาไว้เหรอ
ใช่จ้ะพี่
ตายแล้วพี่บุญนำลืมหรือเปล่าเนี่ยวาสนา
ก็นั่นน่ะสิ
หรือว่าพี่บุญนำแอบไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่าเนี่ย
วาสนารอตั้งนาน ไม่รู้งั้นเราตามไปดูที่หลังวัดกันดีไหมพี่
เอาอย่างนี้แสดงว่าพี่บุญนำจะต้องอยู่ที่ท้ายวัดพี่จะได้ไปหาเพื่อนพี่บุญนำก็ด้วย
แฟนพี่ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่อะสิ
งั้นเราไปกันดีกว่าพี่
ถ้าอย่างนั้นเราสองคนตามไปดูกันที่หลังวัดดีกว่า
ส่งเสียงสำเนียงรำร้อง ที่น้องเมตตาหนึ่งบ้างหนึ่งเป็นลิเกไม่ดัง ว่าหนึ่งเป็นลิเกไม่ดังสงสารหนูบ้างหนูตั้งใจมา
ฝากไว้ด้วยนะคะ นางเอกสุชาดารูปบ้านแพน นางเอกในทีมงานของสอสำรวมศิลป์แห่งจังหวัดอยุธยาริเกสาวประเภทสองที่ดังที่สุดในจังหวัดอยุธยาในขณะนี้
สิบนิ้วหนูวิ่งวอนวายแฟนๆหญิงชายที่ได้เมตตา โปรดเถิดโปรดให้ความรัก โปรดเถิดโปรดให้ความรักไม่น้อยไม่มากให้ท่านเมตตารีบไปดีกว่าพี่
ไปไปหาพี่บุญนำที่ท้ายวัดกันจะได้ไม่เจอเขียดด้วยไปเร็ว
พี่บุญนำจะรอ